สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในปีนี้ครบรอบ สามสิบ ปี ที่สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดการเรียนการสอนในระบบการศึกษาทางไกล โดยมีปณิธานว่า สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ ยึดหลักการศึกษาตลอดชีวิต ด้วยการจัดระบบการศึกษาทางไกล มุ่งพัฒนาการเกษตร สหกรณ์ ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม สู่ท้องถิ่น สังคม และสากล และมีวิสัยทัศน์ดังนี้ เป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษาด้วยระบบการศึกษาทางไกล ทางด้านการเกษตร สหกรณ์ ทรัพยากรป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม ระดับสากล และมีพันธกิจ สี่ ด้านหลักด้วยกัน คือ หนึ่ง พัฒนาการเรียนการสอนทางไกล ด้านการเกษตร สหกรณ์ ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งผลิตบัณฑิตทุกระดับ เพื่อสนองต่อการพัฒนาประเทศ สอง พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านการเกษตร สหกรณ์ ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม รวมถึงพัฒนาชุมชน องค์กร สถาบันในสังคม เพื่อนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ และสังคมฐานความรู้ สาม วิจัย ส่งเสริม และพัฒนาองค์ความรู้ และภูมิปัญญาไทยด้านการเกษตร สหกรณ์ ทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม สี่ พัฒนาสาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ หลักสูตรที่เปิดสอน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ มีการจัดการเรียนการสอนใน เจ็ด หลักสูตร ดังนี้ ระดับปริญญาตรี แขนงวิชาส่งเสริมการเกษตร เปิดหลักสูตร เกษตรศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาส่งเสริมการเกษตร แขนงวิชาการจัดการการเกษตร เปิดหลักสูตร เกษตรศาสตร์บัณฑิต แขนงวิชาการจัดการการเกษตร ใน สี่ วิชาเอกดังนี้ วิชาเอกการจัดการการผลิตพืช วิชาเอกการจัดการการผลิตสัตว์ วิชาเอกการจัดการทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม และวิชาเอกธุรกิจการเกษตร แขนงวิชาสหกรณ์ เปิดหลักสูตร บริหารธุรกิจบัณฑิต แขนงวิชาสหกรณ์ หลักสูตรพหุวิทยาการ ในระดับปริญญาโท แขนงวิชาส่งเสริมการเกษตร เปิดหลักสูตร เกษตรศาสตร์มหาบัณฑิต แขนงวิชาส่งเสริมการเกษตร วิชาเอกส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร แขนงวิชาการจัดการการเกษตร เปิดหลักสูตร เกษตรศาสตร์มหาบัณฑิต แขนงวิชาการจัดการการเกษตร วิชาเอกการจัดการทรัพยากรการเกษตร แขนงวิชาสหกรณ์ เปิดหลักสูตร บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต แขนงวิชาสหกรณ์ และในระดับปริญญาเอก แขนงวิชาส่งเสริมการเกษตร เปิดหลักสูตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต แขนงวิชาส่งเสริมการเกษตร วิชาเอกส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ มีศูนย์บริการทางสังคมของสาขาวิชา สาม ศูนย์ด้วยกันคือ ศูนย์การจัดการความรู้ด้านการเกษตรเพื่อการพัฒนา ทำหน้าที่เป็นศูนย์จัดการความรู้ทางการเกษตร เพื่อการพัฒนาการเกษตร โดยจัดการความรู้ทางการเกษตรทั้งในด้านการเสาะแสวงหาความรู้จากแหล่งต่างๆ มาประยุกต์ให้ง่ายต่อการนำไปใช้จริง การถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสมแก่กลุ่มเป้าหมายได้แก่ เกษตรกร นิสิตนักศึกษา นักวิชาการ และบุคคลที่สนใจทั่วไป ศูนย์พัฒนาเกษตรอินทรีย์ เป็นศูนย์เฉพาะทางของสาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ ที่เน้นการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ สร้างเครือข่ายและการบริการทางวิชาการ ด้านเกษตรอินทรีย์ อันเกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างบุคลากรภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยของหน่วยงานต่างๆ ในการผลักดันความรู้ด้านการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ สู่การสร้างประโยชน์ให้กับสังคมภายนอกได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ศูนย์ศึกษาและเสริมสร้างศักยภาพการจัดการทรัพยากรเพื่อท้องถิ่น เป็นศูนย์ในการศึกษาและเสริมสร้างศักยภาพการจัดการทรัพยากรเพื่อท้องถิ่นแบบบูรณาการ และด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาคน การพัฒนาในระดับท้องถิ่น การพัฒนาสังคม การพัฒนาหน่วยงานองค์กรต่างๆ และประเทศชาติ โดยมุ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น ที่เป็นฐานรากของประเทศชาติ เป็นการพัฒนาที่อาศัยการจัดการความรู้ที่เหมาะสมกับแต่ละท้องถิ่น ทั้งความรู้จากภายนอกและภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงการมีส่วนร่วมในการผลักดันและสร้างข้อเสนอต่อทิศทางการจัดการทรัพยากรของประเทศ สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ ขอขอบพระคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของสาขาวิชาด้วยดีมาอย่างต่อเนื่อง